ว่าตั้งใจไว้อยู่แล้วแต่ว่าโอ้ยไปปะอีกแล้วเนาะ
ตา เป็นไดมาง้อผู้สาวติเนี่ย
โอ้ยบางอ่อว่าเขาบ่ดีนะไม่เห็นจังได
โอ้ย
จังว่านี่ล่ะ
ผู้สาวเขาจำศีลแล้วพุ่นน่ะก็ใส่ชุดขาวล่ะพุ่นน่ะ
เออก็จำศีลแล้วเขาก็แตะต้องตัวก็บ่ได้เนาะ
เตีย
เฮ็ดจังได
จะบ่ได้ดอก
มา มันสิเสียเวลาละมั้งเสียเวลามาเฮือจังไดเนาะ
โอ
นี่เนาะ
มั้นบ่เสียเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางดื้อบางดื้
โอ้
ออีแวนแวนผู้เบาอีมาจีบแม่
แม่นแม่นผู้บ่าวสิมาจีบแม่เตีย
แม่ก็บ่อยากสนใจหรอก
แม่นบ่น้อ
เป็นหยังที่บ่แม่น
ไอ้ผู้ผู้ไล่ปากแข็ง
ตาข่อยถามแน่จะขี่รถขี่รถมาจากบ้านเจ้านี่ เพื่อจะมาเพื่อจะมาหาผู้สาวเจ้านี่ ระยะทางจักกิโล
บ่พอสองโลดอก
หก หกโลแหละ อยู่ประมาณหกโล
อันเดี๋ยวก็นับก่อนประมาณ
เอาเท่านี้พวกซากกับสามโลแล้วเนาะ
สอง เออ ประมาณหกกิโล
เออประมาณหกโล
ป้าดเจ้าก็ขี่จักรยานเพี้ยนไปเพี้ยนมาจั่งซี้ติ
เออมั่งสิที
ป้าด
เฮ็ดจังไดล่ะคิดฮอด คิดฮอดแห้งๆเออเฮ็ดจังไดพวกน้ำลุย
คิดฮอดแฮงแฮ
ขีทอดไม่จอย
คนก็สิมาตัว
ไม่ต้องลืมตัว ต้องกลับไปบ้านนะเจ้านะ
ฮัก เดี๋ยวค่อยถามนะฮักกันมาจักปีละ
ไอ้ว่ามันก็จำพศไม่ได้ดอกตั้งแต่พูดว่าก็ดีแล้ว
สิบเอ็ดสิบสอง
จีบกันมาจักปีใช้เวลาจักปี
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เรื่องจีบกันแต่ใหม่ๆเนี่ย
อันเนี้ยมานั่งใกล้ๆกันแน่บ่ได้ติ
บ่
คือ
โอ้คือนั่งห่างกันแท้
เอา
ฮะ
ไอ้ไอ้เนี่ย
อีละ
เป็นหยัง
มีไงจ้อยนี่ไปจำตินบ่อยคนมาแตะโตเตะกายดอก
โอ้โหจีบกันมาทั้งหมดจักปียายอะจักปี
สิบแปดปี รวมความหลัง
โอ้ จีบกันมาสิบแปดปี ตา ได้กอดจักเทื่อบ่จีบมาสิบแปดปีเนี่ยตา
แต่ก่อนว่า
อันถามเนี่ยว่าเคยเคยได้ เคยได้กอดผู้สาวในบ่สิบแปดปีเนี่ย
โอ้ยมันก็ได้กอดแดบ่กอดแดมันก็ธรรมดา
ติธรรมดาติ
โอ้ยบ่ให้จับดอก
ธรรมดา
เป็นหยังคือบ่ให้เขาจับ
ให้จับยังมันเสียจากที่ไม่ไงจอย
โอ้เสียศักดิ์ศรีแม่ยายจอย
จ้า
ป๊าดสิบแปดปีนี่
ย่านย่านอยู่บ่
เสียจากที่
ถามแน่สิบแปดปีที่อั่นที่คบกันมาเนี่ย <coughs> กะกะมาหาไปมาหาสู่เรื่อยๆจีบกันจั่งซี้ซื่อๆติ
สามอาทิตย์มาเถื่อหนึ่ง
สามอาทิตย์มาเทื่อนึง
จ้าลังเถื่อไม่ไงจอยบ่อยู่กับบ่รู้แล้ว
แม่น ติอ๋อ มาจั่งซี้ก็เอาขนมเอานมเอาหยังมาฝากเลาติตา
เอ้าก็
บ่เคยมีดอก
อย่าว่าบ่เคยมีเลาก็มาฝากเรื่อยอยู่
ว่า ก็มาฝากเรื่อยแหละแต่ถึงบ่ได้เอามาก็มาให้ตังค์ไปซื้อเอาเอง
อ๋อ ให้ตามไปซื้อเอง
เออที่มักแบบไหนก็แล้วแต่ให้เลือกเอา
ตา ตาฮักเพิ่นแรงบ่ถามแหน่
แห้งอยู่
ตาเคยมีเมียมาหลายคนแล้วแม่นบ่
เออ
มีเมียมาจักคนล่ะถามแหน่อะ
ว่ามาเปลี่ยนแล้วนี่คนที่เก้า
เคยมีเมียมาแปดคนแล้ว
เออ นี่คนที่เก้า
ผู้สาวนี่คือคนที่เก้า
คนที่เก้าหักในเนาะอยู่ในกันใครแน่วันนี้มันยังจอยเราบ่ได้สนใจ
เออ บอกคนที่เก่ามาแต่กันก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้อยู่นำกันกระสร้างต่อคือฮอดคือเก่า
อ๋อแต่อะแต่ว่าคนที่เก้าแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกัน แต่ว่าเป็นความรักแท้ที่ตาหาเจอแม่นบ่
บ่ เออ
หาเจอกับแม่ยายจ้อยบ่อยู่
แต่สาวๆนี่แต่สาวๆนี่เพิ่นงามคักบ่ตา
แต่ก่อนงาม
งามคักเลยติ
เอองามคัก
ขาวอลองชองติ
ถึงว่ารูปร่างขี้ห้ายก็สร้างแต่แตะวันในงานไม่ตายเจ้าของคนรัก
ติ
เออ
อ๋ออุ๊ยแต่ว่าแต่ก่อนแม่จอยงามเด้ข้อยเห็นน่ะ
เอางาม
เออเรางามอีหลีเด้
เอองามงามจน <laughs> จนหลงเลย
จนหลงเลยติ
เออ
เอาจีบเรามาตั้งหลายปีบัดนี้ อันผู้หญิงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถามในทั้งหมดทุกคนเจ้าฮักผู้ใดหลายที่สุด
อ่ะคนนี้แหละคนสุดท้าย
ฮักคนนี้น่ะ
เออ
จีบคนนี้ตลอด
ตลอดเลย
สิบแปดปีที่ผ่านมา
บ่ทิ้ง แต่ผู้อื่นนี่บ่ให้กินได้ของหยังเงินทองก็บ่ให้จักบาทเด้
ติ
แต่คนนี้แหละเงินเท่าใดไอ้
คนนี้เนี่ยฮักแท้เลย
เขาก็ของแท้
แต่ว่าบ่ได้อยู่น้ำกัน
เออ มาอยู่นำกันก็สร้างอะถ้าหัวใจมาอยู่นำกัน
ป๊าด เออ
หัวใจอยู่
ทรมานใจบ่บ่ได้อยู่น้ำกัน
บ่บ่เป็นหยังได้ล่ะ
อ๋อฮู้ฮู้จักกันเข้าใจกัน
เออท่านี้ก็อยู่ไปมีหยังก็กินไป
อ๋อ เออบ่ได้อยู่น้ำกันก็สร้าง
บ่อยู่นำกันก็สร้างแล้วเฮามาเฮาก็ให้อยู่
ขอจับมือเพิ่นให้จับมือบ่
จักที่ให้จับบ่มาขอจับมือแหน่ขอบายจังหน่อยแหน่ล่ะ
อะขอบายจักหน่อยแหน่เพิ่นให้บายจักหน่อยแหน่
บ่บ่บ่มีแฮงขอบาย
เออ
สิมาจับเป็ดยัง
ขอบายจักหน่อยเดียว
คนที่ไปถือศีล
อ้าว
ป๊าด
บ่ทันได้เข้าศีลได้ดิ
เดี๋ยว ยาย อันสิบแปดปีสิบแปดปีที่ผ่านมานี่ก็บ่ให้เราบายจักหน่อยแหน่ติ
สิให้ใบยังมันเสียแท็กซี่ลูกไม่ไง
โอ้โห ก็เรียนโตแท้
ไปบัตรโนดไปหากัน
เป็นยังสิบเล่นตูนมีอะไร
ก็เรียนโตคักแท้
นั่งพิจารณา
เดี๋ยวลูก
ยังบ่มี
อะไร
ใจ
โทรศัพท์เดี๋ยว
อีแวนแวนอีแวนแวน
จดไว้ซื้อไว้
อ๋อย่านลูกสาวแว่นแหวนว่าติ
มัน จ้า
แว่นแหวนบ่ว่าดอกแว่นแหวนว่าแว่นแหวนว่าคันอยากได้ก็เอาโลดแม่แว่นแหวนว่า
จะคุณเช็ดดอก บ่งาม ฮะ
บ่เอาแล้ว
จั่งซี้
แม่อยู่คนเดียวทำทานเอาเงินหมื่นหนู
เออ
แม่นบ่
ว่าโธ่
แม่น
โอ้นี่ผู้ผู้บ่าวก็ได้เงินหมื่นแล้วเดะล่ะ
เขาได้เงินหมื่นก็ก็บ่ได้เอามาให้ยายกินได้ละ
อย่ามาเว้า
ให้วันหนึ่งร้อยเดียวอีละ
อย่ามาเว้าโอ้
บาทเดียว
เออเบิ่งหนึ่งก็เห็นหลักฐานอยู่เนาะร้อยหนึ่งอะเนาะ
ยมึงจะมาหายลอยเดียว เอ้ยนี่มันก็รู้อยู่ร้อยหนึงอะแต่ก่อนมาก็ที่ละที่ละหาก็ให้อยู่
ก็หยอดทีละน้อย เออก็ให้อยู่เขาก็ฮักนั่นล่ะ
เออ แต่เดี๋ยวนี้
ให้จำนั่นก็ว่าให้หนู
อัน
อันอันนี้มันหมดแล้วดิ
ตา ถามแหน่ลูกหลานก็เห็นดีนำแม่นบ่
เออ
ลูกหลานก็เห็นดีนำฮักกันนี่แม่นบ่
แม่นอยู่
ป๊าดเจ้า
หักก็สร้างว่าไม่ไงจอยบ่ได้หักเนาะ
เจ้าก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาระยะทางหกกิโลเจ็ดกิโลนี่ติ
บ่ลูกลูกเต้าเราอ่อนเขาก็บ่รังเกียจเด้ล่ะ
ติ
เออ มาได้เขาก็บ่ได้เว้าเด้
เจ้าก็เจ้าก็ขี่รถมาหาเราทุกอาทิตย์จั่งซี้แบบระยะทางหกกิโลขี่ถีบจักรยานมาหาเรานี่น่ะ
ขี่มาแต่แน่งแต่ได้มาสิ่งที่ความคิดฮอด
โอ้มาด้วยความคิดฮอด
เออ
ป๊าดเจ็ดแปดกิโลนี่นะตา
ไปอย่าว่ามันมันมาไก่เด้
ความรักของเจ้านี่สุดยอดเนาะ
เออสุดยอดเลย
รักใจเดียว
บุกน้ำบุกลุยบุกน้ำลุยคนก็สิมาได้ล่ะ
ใครแน่ตัว
บุกน้ำลุยโคลนกะสิมา
มันบ่ได้รักใจเดียวเนาะมันคน
เออ
ป๊า
บ่ฮู้
ด
น้ำท่วมทงท่วมท่าก็สิว่ายโคกว่ายน้ำมาเลยแหละ
จักว่า
ตีน้ำท่วมทุ่งก็มา
มา
อันเพื่อผู้สาวคนนี้โดยเฉพาะนี่นะ
เอามันสิบ่อันนั้นบ่
ป๊าดบัดนี้รักกันจั่งซี้ก็เกิดสักมื้อหนึ่งเกิดมาหากันบ่ได้เฮ็ดจั่งใด
ก็บ่เป็นหยังเดะ
เกิดสมมุตินั่งคันต่างคนต่างมาหากันบ่ได้ก็คือพอแค่นั้นแม่นบ่
เออขนาดนี้
โอ้ป๊า
เพราะนั้นตัวอยู่ไผอยู่มันเนาะ
ด มีเมียมาตั้งเจ็ดแปดคนแต่ว่า
อ่าสิมามักอีกคนที่เก่านี่โอ้ยบ่ได้ดอก
บัดมาพ้อ คนที่เก้ามันเล่นโตแท้
คนที่เก่ามันก็ต้องเล่นโตแล้ววะอีหลา
โอ้ยจะสิเล่นโตยังคักแต่ยายมันเฒ่าแล้ว
โอ้ยบ่ได้ดอกคนจำสิ้นเนาะ
มันเจ็ดยายก็สิเจ็ดสิบแล้วบ่แม่นติเจ็ดสิบยัง
ยังเลย
บ่บ่ทันพอฮอดดอก
บ่ทันได้เจ็ดสิบ
หกสิบห้าอย่าเอายังเจ็ดสิบไว้แท้สิพาเข้าอันนั้นบ่
บ่
หกสิบห้าเจ้าก็สิเล่นโตแท้
เอาก็เล่นละวะเท่าแล้ว
ตาตา บัดนี้อัน อันบ่อยากบ่คิดอยากสิย้ายบ้านมาอยู่นี่ติตา
บ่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 ได้มาดอกเพราะว่าก็ไปมาหาสู่กันจั่งซี้ล่ะ
บ่ติ อืม เอาร้องเพลงเกี่ยวให้ฟังแหน่จักเพลงร้องเพลงเกี่ยวผู้สาวให้ฟังนะ
โอ้ยจักสิเกี่ยวจั่งใดดอก
เพลง เพลงหยังก็ได้ที่ตาร้องได้นะร้องเด้
จำบ่ได้ จำเพลงบ่ได้ดอก
เอาเพลงหยังที่ตาร้องได้ร้องเลย
เด้อบ่ฮักบ่ว่าเจ้าหลอกคำแพง เว้านำเพราะอ้ายมีแฮง อย่าแหงหลายเด้อน้ำใจ บ่หวังได้กลองขอแค่มองให้มีใจมัน
อุ้ย
ขอยืมมาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญใจ จะเครียดจะว่ากันแต่เด้อนาง เห็นผู้บ่าวห่าง อย่าห่างหลายเด้อน้ำใจ
โอ้ขอตาขอตาขอ้ตา
โอ้ โอ ยเฮ้ยไอไอ
โอ้ ย
มันมันโอ้ยว่าอะไรคนไม่เคยร้องเพลงที่
ขอท่าขอท่าแต่จีบผู้สาวเอาอีกจักเพลงอีกจักเพลง
เออ เออ โอ้ยจังเพลงไหนดอกเว้ย
รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญาลองอีกจักเพลงอ่ะ
เออ รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา จะแต่งเนื้อทองของข้ามาเป็นคู่ค้าเวลายามนอน
คุณน่ะแรงเชียร์ แรงเชียร์
ทั้งจนทั้งไม่หล่อใครหนอจะมาทอน ความรักก็แค่ครึ่งท่อน จะหาคู่นอนไม่ได้สักคนไม่จิลืมเพลงเลย
ยับมาอีกจักหน่อยนึงยับอีกจักหน่อยนึง
งับตรงเนี้ย
เออยับอีกจักหน่อยนึงเออ
เออ
อ่า
อ่ะอ่ะ
รักคนเชื่อต่อยบ้านอยู่ติดกันพี่แอลงดูตอนคำมีใจความรักต้อยร้นใจ
พูดผู้สาวอยู่พูนผู้สาวอยู่พูน
โอ้ย โอ้ยเว้ยดูเขาทาเกมอีกเนาะ
พอคน
ทาเกมแดงๆไม่ดู
พอ พอคนแก้มแดงแดง
โอ้ยลืมลืมเพลงหมดเลยโอ้ย
พอคนพอคนแก้มแดงแดงหรือเพลงเหมือนว่านี่แม่โอ้
มาดูแก้มก็แดงๆเอาก็ยังแดงแต้วกันเนาะ
ย เออพุ่นนะเพิ่นให้กันพุ่นนะพุ่นนะ
ไอ้ยังยังไอ้อะไร
จ้า
แม่บังคับป้อม
อ้าวขึ้นลงใจเถอะวะ
มันลูกบักง่ายนี่ละ
พันอันนั้นมะขามป้อมเกษตร
ผมรักคุณผู้หญิงชื่อจอย อะไรอีก
แม่ใหญ่จอยลากพี่โดนนาน
โอ๊ย
ให้เขาลองด้วยไอ้เจ้าคนเดียว
ขอให้ทั้งสองรักกันอยู่นานๆนะพี่น้องเนาะให้รักกันตลอดไป
เว้ย
ถึงบ่ได้อยู่นำกันก็ขอให้รักกันตลอดไป
เออ ไปมาหาสู่กัน
พี่น้อง
ก็พยายามเดี๋ยวมาไปมาหาสู่กันอยู่ก็บ่ได้ทีมได้ควงก็ได้ดอก
ไปมาหา อืม ไปมาหาสู่กัน อืม
เออขาดเหลืออะไรก็บอก
นั่นแหละ เห็นใจความรักของทั้งสองนะจ๊ะเนาะ
เออ
รักกันจนแก่จนเฒ่าจ้า
รักคงจืดต้อยเลย เดี๋ยวกันจะว่า
ถือไม้เท้ายอดตองตะบองยอกเพชรเด้อ
น้อยน้อย
เออ